ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นคุณแม่ลูกสอง แต่ความสวยก็ไม่เคยลดลงแม้แต่น้อย และยิ่งนับวันก็ยิ่งดูเด็กมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ จะเป็นใครไปไม่ได้ ถ้าไม่ใช่แม่ของน้องฝาแฝดอย่างมาร์กี้ราศีนั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่าเธอจะหยุดเล่นละครไปสักพักหนึ่ง แต่เธอก็มีผลงานออกมาให้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆ ผ่านทางช่องทางอื่นๆ และยังเป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะคะ แต่ถึงแม้ว่าจะมีฐานะมากแค่ไหน แต่ก็ไม่นิ่งนอนใจในเรื่องของการหาเงิน สามีของเธอหนุ่มป๊อกก็เป็นถึงทายาทตระกูลจิราธิวัฒน์ ถ้าใครพูดถึงตระกูลนี้ ก็เป็นที่รู้จักกันดี เพราะว่าเขานั้นเป็นเจ้าของเซ็นทรัลนั่นเองค่ะ ทั้งคู่แต่งงานกันมีลูกด้วยกัน2คนคือน้องฝาแฝดมีก้ามีย่า ตอนนี้กำลังอยู่ในวัยน่ารักน่าเอ็นดูมากเลยล่ะค่ะ อีกอย่างพวกเขาสอนลูกได้ดีมาก พัฒนาการของลูกไปไกลจนน่ายอมรับและชื่นชม แต่วันนี้เราจะพามาดูความสวยของคุณแม่กันค่ะ ที่ล่าสุดพ่อป๊อก แอบถ่ายภาพคุณแม่ตอนนอนหลับกับลูกชาย ถ้าเจ้าตัวตื่นขึ้นมาเห็นนี่ก็คงจะตกใจน่าดู แต่สิ่งหนึ่งเลยที่ชาวเน็ตต่างก็พูดถึงเรื่องความสวยของคุณแม่ ที่ไม่ว่าจะนอนหลับยังไง เธอก็ยังดูเป๊ะ สวยเหมือนเดิม คนอะไรขนาดนอนหลับยังสวย เชื่อว่าหลายคนคงอยากจะเห็นภาพนั้นแล้วใช่ไหมล่ะคะ อย่ามัวรอช้า เรารีบไปตามชมภาพตอนนอนหลับกันเลยดีกว่าค่ะ